มีอิสรภาพทางการเงินแล้วก็ไม่ได้อยากอยากทำงานไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะทำแบบนี้สิ <laughs> เออไม่สนใจเงินฟงเงินเฟ้ออะไร
สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Araya Psk นะคะ วันนี้นุ่นมากับสาระน่ารู้เรื่องเงินเงินทองทองอีกแล้วนะคะทุกคนเพราะว่ามันมีความลับหนึ่งไอเดียอย่างหนึ่งนะคะ ที่ได้มาจากหนังสือพ่อรวยสอนลูกที่แบบเปลี่ยนความคิดของเราไปตลอดกาลคุณจะเห็นสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตทั้งๆที่มันเป็นเรื่องจริงนะคะอ่ะไอเดียที่นุ่นจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็มันเรียกว่ากระแสเงินสด ซึ่งกระแสเงินสดเนี้ยมันจะแบ่งออกเป็นสามจำพวกนะคะแค่พูดให้เข้าใจง่ายแล้วกันเนาะว่าอ่ามีคนจนแบบหาเช้ากินค่ำอย่างนี้นะคะ คนชนชั้นกลางพนักงานบริษัททั่วไป แต่ว่าก็ไม่ได้มีอิสรภาพทางด้านการเงิน คือต้องแบบอยู่กับงานนะคะ ตลอดเวลากับคนที่มีอิสรภาพทางด้านการเงิน หรือว่าแบบคนที่เขารวยแบบเว่อร์ๆอะไรแบบนี้นะคะ กระแสเงินสดของคนสามจำพวกเนี้ยเขาต่างกันยังไง
โอเค ตอนนี้นะคะ นุ่นก็โชว์รูปที่เป็นกระแสเงินสดของคนสามจำพวกแล้วเนาะเอออย่างแรกเดี๋ยวนุ่นขออธิบายคำศัพท์นิดนึงนะคะคำศัพท์ที่น่าสนใจเนี่ย ก็จะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ มี income expense asset แล้วก็ liability เนาะ income เนี่ยก็คือรายได้นะคะ รายได้ แล้วก็ expense คือรายจ่าย asset อะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะ มันก็คือทรัพย์สินหรือว่าอะไรก็ตามที่เราอ่ะมีแล้วมันสามารถสร้างเงินให้เราได้ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้หรือว่าทำนิดหน่อยอย่างเงี้ยแล้วแบบมันสามารถสร้างเงินได้อะเหมือนเป็นแบบเครื่องผลิตเงินอย่างนี้นะคะ asset ก็คือทรัพย์สิน ทรัพย์สิน แล้ว liability เนี่ยก็คือหนี้สินนะคะหนี้สิน อันนี้จะเป็นของอันนี้ของคนจนนะคะ จนแล้วก็ฐานะปานกลาง คนชนชั้นกลางนะคะ แล้วก็คนรวย อ่ะโอเค และทีนี้เราจะมาดูกระแสเงินสดนะคะ เริ่มตั้งแต่คนจนก่อนละกันเนาะ เริ่มตั้งแต่คนจนก่อนนะคะ ก็เขาอ่ะก็จะหารายได้เนี่ยมาจากงานอะไรสักอย่างเนาะ พอได้รายได้ปุ๊บเนี่ย ได้รายได้ปุ๊บเนี่ย เขาก็เป็นไง ไปถึงรายจ่ายเลย ดูกระแสเงินสด มันจะไปกับอะไรบ้างนะ มีภาษี ค่าเช่าบ้าน ค่าอาหาร เอ่อ ค่าเครื่องแต่งกาย แล้วก็มีอะไร แบบค่ารถอะไรอย่างเงี้ย เออ คือทั้งหมดอะ ถ้าสมมติว่าใครที่ได้เงินมาปุ๊บเนี่ย แล้วใช้หมดเลยนะคะ คือใช้หมดเลย คือมันหมดตั้งแต่ไอ้ช่วงแรกนี้แล้วอะ แค่ มันอยู่แค่ตรงช่วงนี้นะคะ ก็คืออาจจะแบบเข้าในกลุ่มแบบคนจนนะ นิดนึง โอเค ยังไม่ไปถึงแบบ คือมันไม่มีหนี้นะคะ คือคนจนคือแบบไม่ได้มีหนี้มีสินแบบเป็นร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรด้วย ต่อไปเรามาพูดถึงคนชนชั้นปานกลางนะคะ คือคนชนชั้นกลางนั่นเอง หรือว่าพนักงานบริษัททั่วไปว่าเขาอ่ะมี เอ่อกระแสเงินสดยังไงนะ อย่างแรกเนี่ยเขาก็เหมือนคนจนเลยนะคะ ก็คือได้เงินมาจากการทำงานสักอย่างหนึ่งอะแหละ อาจจะเป็นงานประจำหรืออะไรก็ตาม อ่า แต่ว่าเขาจะมีความซับซ้อนมากขึ้น ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากขึ้นนิดนึง อ่า พอเขาได้ได้เงินเดือนมาแล้วเนี่ย อ่า เงินเดือนมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาไปไหนคะ เขาไปมากกว่านั้น เขาไป ไปตรงไหน ไปหนี้สินก่อนเลย อ่า ไปหนี้สินก่อนเลย ค่าอะไรบ้างคะ คนชนชั้นกลางเนี่ยเขาก็จะแบบ อ่า ซื้อบ้านใช่ไหม ก็ต้องมีค่า เออ ค่า จ่ายค่าบ้าน อ่า ค่ารถ แล้วก็มีค่า credit card แบบพอเราอยู่ชนชั้นกลางเนี่ย บางทีเราก็ต้องแบบ เออ ไปช้อปปิ้ง แล้วก็อยากจะมีนู่นมีนี่เหมือนแบบเพื่อนๆใช่ไหม ซึ่งคนชนชั้นกลางเนี่ยเขาจะมีไลฟ์สไตล์อะไรบางอย่าง อ่ะ เราก็จะอาจจะต้องแบบเสียเงินไปกับค่าพวกนี้ แล้วก็มีค่าเช่านู่นนี่นั่นนะคะ เช่าบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ก็เขาก็จะมีหนี้สินของเขาด้วย คือมากกว่าคนจนเนี่ย คือคนชนชั้นกลางเขาจะมีหนี้สินประมาณนึง เสร็จแล้วหลังจากหนี้สินปุ๊บ เขาก็จะไปถึงการใช้จ่าย อ่า เขาก็จะไปถึงการใช้จ่าย มีภาษีนะคะ มีค่าเช่า บ้านเช่ารถ ค่า credit card อะไร ค่า ค่าเรียนลูก อ่า ค่าเรียนลูก ค่าลูกไปโรงเรียนนะคะ อ่า คนชนชั้นกลางเนี่ยก็จะมีอย่างนี้ อ่า เริ่มมีความแบบแตกต่างกันนิดนึง คนชนชั้นกลางเนี่ยเขาก็จะมีความแบบไลฟ์สไตล์นิดนึงนะคะ มีค่าไลฟ์สไตล์เพิ่มมากขึ้น อ่า มีค่าไลฟ์สไตล์เพิ่มมากขึ้น ก็คือแบบมีบ้านมีรถนะ แล้วลูกต้องไปโรงเรียนที่ดีอะไรอย่างนี้ อ่า ต่อไปนะคะ มาดูคนรวยว่าเขาอ่ะมีอะไรที่ไม่เหมือนกัน คนรวยเนี่ยเขามา มาถึงเรามาดูก่อนว่าเขาอ่ะได้เงินมาจากอะไรนะคะ คนรวยเนี่ยเขาได้เงินมาจากอะไร เงินที่เขาได้มาเนี่ยมันต่างจากคนชนชั้นกลางก็คืออะไร มันไม่ได้มาจาก งานอะไรบางอย่าง เออ มันไม่ได้มาจากงานอะไรบางอย่างนะ แต่ว่ามันมาจากทรัพย์สินที่เขาสร้าง นี่ มาจากทรัพย์สินที่เขาสร้างเลย อย่างเช่นอะไรเนี่ย ทรัพย์สินเนี่ยมันก็จะแบ่งได้เป็นหลายประเภทเนาะ แล้วก็แล้วแต่ว่าใครที่แบบถูกโฉลกกับอะไรหรือว่าแบบเก่งทางด้านไหนอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะแบบไปลงทุนทางด้านนั้น แล้วแบบมันเป็นความถนัดอะไรอย่างงี้ เขาก็สามารถสร้างเงินจากทรัพย์สินได้นะคะ อย่างเช่นมี อสังหาริมทรัพย์เนาะ อสังหาพวกบ้าน มีการแบบเออขายบ้านหรือว่าให้เช่าบ้านอะไรอย่างเงี้ย อสังหาหรือว่าเล่นหุ้น เออเล่น หรือว่าบางคนอาจจะแบบซื้อเงินต่างประเทศเก็บไว้อะไรเงี้ย แบบให้มันขึ้นหรือลง แล้วก็อาจจะได้กำไร อ่า มีการเก็บแบบธนบัตรเล่นธนบัตรนะคะ ธนบัตร หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบเขียนหนังสือ แล้วก็ เอาแบบลิขสิทธิ์ไปขายใช่ไหม ถ้าใครคนมาซื้อหนังสือเขาก็จะได้เหมือนค่าลิขสิทธิ์ไปประมาณห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรแบบเนี้ย เออ ซึ่งเงินที่เขาหาได้อะมันมาจากทรัพย์สินอย่างเดียว เออ มันมาจากทรัพย์สิน ตอนแรกเขาก็อาจจะต้องแบบมีต้นทุน หมายถึงว่า ตอนแรกเขาอาจจะแบบใช้ชีวิตเหมือนคนชนชั้นกลางอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็แบบค่อยๆที่จะสร้างทรัพย์สินขึ้นมา เพื่อให้ทรัพย์สินเนี้ยมาเป็นอะไร มาเป็นรายรับของเขานั่นเอง รายรับก็คือค่าเช่าบ้านอย่างเงี้ย มีคนมาเช่าบ้านเขา หรือว่า เอ่อ ปันผล หรือการที่เขาขายของอะไรแล้วมันได้กำไร แต่ว่าเขาก็มีรายจ่ายเหมือนกัน รายจ่ายของเขาเนี่ยก็มีอะไรภาษี แล้วก็ค่าเช่าบ้าน หรือว่า เออซื้อบ้านหรืออะไรเงี้ย ก็ประเด็นน่ะก็คือเขาอ่ะมี เออรายได้มาจากทรัพย์สินด้วย ไม่ใช่แค่มาจากงานอย่างเดียว ซึ่งรายได้ตรงเนี้ยมันเอาไปโปะกับรายจ่ายรายเดือนของเขาได้ อันนั้นน่ะทำให้เขาอ่ะสามารถแบบรวยหรือว่าสร้างอิสรภาพทางด้านการเงินได้ แล้วมันก็เป็นกระแสเงินสดที่แตกต่างกัน คนส่วนใหญ่เนี่ยแบบถ้าทำงานไปเรื่อยๆจะแบบไม่ได้คิดมากหรอกว่าเออเราต้องเอาเงินไปลงทุนหรือว่าอะไรไหม แล้วพอเราใช้ชีวิตแบบนั้นไปเรื่อยๆเราก็เสียโอกาสที่จะลงทุนไปเลย แต่ว่าถ้าคนที่เขาแบบคิดว่าเออเขาอยากสร้างอิสรภาพทางการเงินหรือว่าอยากรวยใช่ไหม เขาก็จะพยายามสร้างแบบเครื่องผลิตเงิน <laughs> เครื่องปั๊มเงินของเขาเนี่ยขึ้นมาให้มันอะแบบมาสมทบเขาเรียกว่าอะไรให้มันมาจ่ายรายจ่ายของเขาได้เนี่ยเขาก็จะไม่ต้องทำงานไปตลอดไป อันเนี้ยแหละเป็นแบบไอเดียที่มันเปลี่ยนชีวิตนุ่นมากๆเลย คือตอนแรกอะนุ่นอะเก็บเงินแบบเก็บเงินอย่างเดียวเลยอะคือแบบไม่เอาเงินไปทำอะไร คือไม่สนใจเงินฟงเงินเฟ้ออะไร เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าเราต้องทำอะไรกับมันหรือเปล่า เออ แต่พอแบบได้มาอ่านอันเนี้ยแล้วเราแบบอ่ะถ้าเราแบบอยากจะมีชีวิตที่ไม่ต้องทำงานเยอะมากเกินไปอ่ะ เออ แบบเอาเราก็ต้องทำแบบนี้สิ อันเนี้ยมันก็เป็นทางที่มันต้องทำใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่ทำอ่ะเราก็ต้องแบบใช้ชีวิตแบบว่าเหมือนต้องเอาเงินมาจากงานแล้วก็คือแค่เรามีแบบเงินเก็บอ่ะมันก็ดีใช่ไหม แต่มันเหมือนแบบเราไม่ได้เอาเมล็ดพันธุ์อ่ะแบบไปปลูกผักเพิ่มอ่ะ เออ แล้วเราก็เขาเรียกอะไรมันก็จะไม่ไม่ได้แบบเติบโตอ่ะ เออ เงินก็จะไม่ได้เติบโต ไอเดียเนี้ยก็ทำให้นุ่นแบบเปลี่ยนวิธีการแบบมองเงินแล้วก็การใช้เงินหรือว่าแบบกระแสเงินอะไรต่างๆ แล้วพอเราอ่านหนังสือเล่มนี้ปุ๊บใช่ไหมพอไปอ่านหนังสือการเงินเล่มอื่นอ่ะมันก็จะแบบต่อยอดแล้วก็เข้าใจเพิ่มมากขึ้น แต่อันเนี้ยก็เป็นไอเดียหลักๆแหละ คนที่เขาเขียนหนังสือเรื่องการเงินเขาพยายามจะบอกอะว่า อ๋อ ถ้าเราอยากจะแบบมีอิสรภาพทางการเงินเราก็ไม่ได้อยากอยากทำงานไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ก็ควรจะทำแบบนี้สิ <laughs> เออ คือถ้าเราแค่ทำงานแล้วแบบได้มาแค่วันนี้ แล้วเงินมันก็อยู่แค่นี้ แล้วมันยังมีเงินเฟ้ออีกอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ แต่ณช่วงนี้ ณช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบมีการแบบเปลี่ยนแปลงของเรื่องการเงินเยอะใช่ไหม เออ แบบโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นมหาอำนาจคนต่อไปนะคะ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญอะคืออะไรรู้ไหม คือคนที่เขียนกฎอะของโลกเนี้ย คือใครนั่นแหละ คือก่อนหน้านี้ที่อเมริกาเขาก็ชนะใช่ว่าสงครามหรืออะไรเงี้ยเขาก็เขียนกฎอะไรก็ได้ไง เราก็แค่ทำตามกฎเราต้องเล่นตามเกมของคนที่เขาเป็นแบบคนเขียนกฎอะแต่ว่าถ้าหลังจากนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย ก็ <laughs> ก็ต้องเตรียมตัวใหม่ เราก็ต้องเปลี่ยนเกมใหม่ มันก็เหมือนแบบเปลี่ยนกฎกติกาใหม่นะคะ แล้วเราก็เล่นเกมต่อไป <laughs> มันก็คือเกมการเงินนั่นเอง ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนุ่นไว้ได้ที่ช่อง Araya Psk นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย